ค่ะมาดู number ของลูกปืนกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ตลับลูกปืน number สี่หกหนึ่งสี่สามนะคะทับ สามหกแปดนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะคะ number นะคะที่ปลอกนอกนะคะตัวนี้ number ก็คือสี่หกสาม หกแปดนะคะ สี่หก สี่หก สี่หกสามหกแปดนะคะก็คือสี่หกแล้วก็สามหกแปดนะคะ ส่วน ที่ อยู่ที่ตับในนะคะ number ที่ตูตีอยู่ที่ตับใน ก็จะเป็น number นี้เลยนะคะ สี่หก สี่หกหนึ่งสี่สามค่ะ เบอร์ในก็คือเป็นเบอร์แรกเลยนะคะส่วนที่เป็นอยู่ที่ปลอกลูกปืนก็คือสี่หกสามหกแปดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดู วงในกันก่อนนะคะอันนี้วงในนิดเดียวเอง อ่า สามสิบหกมิล ปลอกนอกปลอกนอกจะอยู่ที่เก้าสิบสี่มิล แล้วก็ความหนาของปลอกนะคะ ความหนาของปลอกลูกปืนอยู่อยู่ที่ยี่สิบหกมิลความหนาทั้งหมดหมด ของลูกปืนนะคะ จะอยู่ที่สามสิบสามมิล